บทสาธยายธรรม เรื่องตติยเทวสูตร เมื่อมหาลิชวี ทูลถามถึงการมีอยู่ของท้าวสักกะ และวัตบทเจ็ดประการ หนทางสู่ความเป็นสัตบุรุษ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สักคาทวรรค สักกะสังยุตทุติยวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรม อันนำไปสู่ความเป็นใหญ่ทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาเหมือนกันกับทุติยเทวสูตรที่เคยสาธยายไปแล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงบุพกรรมที่นำไปสู่ความเป็นท้าวสักกะเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในครั้งนี้เป็นการตอบคำถามของเจ้าลิชวีท่านหนึ่ง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ตติยเทวสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ตติยเทวะ แปลว่า เทวดาองค์ที่สาม หรือในที่นี้หมายถึงพระสูตรที่สามที่ว่าด้วยเรื่องเทวดา คือท้าวสักกะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเชื่อมโยงพระนามของท้าวสักกะเทวราช เข้ากับกรรมดีที่ท่านได้เคยกระทำไว้ในอดีตชาติ และเป็นการตอกย้ำถึงวัตบทเจ็ดประการ ว่าเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความเป็นสัตบุรุษ และเป็นเหตุปัจจัยให้ได้บังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี ในสมัยนั้น มหาลิชวีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วได้กราบทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงเคยเห็นท้าวสักกะเทวราชหรือไม่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูกระมหาลิ เราเคยเห็นท้าวสักกะ มหาลิชวีจึงได้กราบทูลต่อไปว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ที่พระองค์ทรงเห็นนั้น คงจะเป็นเพียงสักกะปฏิรูปกระมัง เพราะท้าวสักกะเทวราชนั้นเป็นผู้ที่เห็นได้ยากอย่างยิ่ง เมื่อได้ทรงสดับดังนั้น พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ดูกระมหาลิ เรารู้จักทั้งท้าวสักกะ และรู้จักทั้งธรรมะอันเป็นเหตุให้ได้เป็นท้าวสักกะด้วย ธรรมเหล่าใดที่ท้าวสักกะได้สมาทานไว้อย่างสมบูรณ์ จนได้บรรลุถึงความเป็นท้าวสักกะ เราก็รู้แจ้งซึ่งธรรมเหล่านั้น จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงถึงที่มาแห่งพระนามต่างๆของท้าวสักกะ ในสมัยที่พระองค์ยังเป็นมนุษย์อยู่ ซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกันกับในทุติยเทวสูตรทุกประการ หนึ่ง เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ท่านมีชื่อว่ามฆมานพ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่ามัควา สอง เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ท่านได้ให้ทานในกาลก่อน เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่าปุรินทันดะ สาม เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ท่านได้ให้ทานโดยสักการะ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่าสักกะ สี่ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ท่านได้ให้ที่พักอาศัย เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่า วาสวะ ห้า ท่านสามารถคิดเนื้อความได้ถึงพันเรื่องในชั่วขณะเดียว เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่า สหัสเนตร หก พระชายาของท่านคือ นางสุชาดา อสูรกัญญา เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่า สุชัมบดี เจ็ด ท่านทรงปกครองเป็นใหญ่ในหมู่เทวดาชั้นดาวดึงส์ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงถูกเรียกว่า เทวานมินทะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระมหาลิ เมื่อครั้งที่ท้าวสักกะเทวราชยังเป็นมนุษย์อยู่ ท่านได้สมาทานวัตบทเจ็ดประการนี้ไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านได้บรรลุถึงความเป็นท้าวสักกะ วัตบทเจ็ดประการนั้นมีดังนี้ หนึ่ง เราจักเป็นผู้เลี้ยงดูมารดาบิดาตลอดชีวิต สอง เราจักเป็นผู้มีความเคารพยำเกรงต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต สาม เราจักเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานตลอดชีวิต สี่ เราจักเป็นผู้ไม่กล่าววาจาส่อเสียดตลอดชีวิต ห้า เราจักเป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นนิจ หก เราจักเป็นผู้มีวาจาสัจจะตลอดชีวิต เจ็ด เราจักไม่โกรธตลอดชีวิต หากความโกรธเกิดขึ้นแก่เรา เราก็จะรีบกำจัดมันเสียโดยพลันพลัน เมื่อตรัสจบแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงพระคาถาสลุดขึ้นว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมกล่าวถึงนรชน ผู้เลี้ยงดูมารดาบิดา มีความเคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล มีวาจาอ่อนหวาน สละคำส่อเสียด ประกอบในการกำจัดความตระหนี่ เป็นผู้มีสัจจะ และข่มความโกรธได้ว่าเป็นสัตบุรุษโดยแท้จริง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นหนทางแห่งการเป็นสัตบุรุษ ขอให้เราจงน้อมนำเอาวัตบทเจ็ดประการนี้มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพราะคุณธรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเป็นหนทางนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์เท่านั้น แต่ยังเป็นหลักประกันที่จะทำให้ชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเจริญ และเป็นที่รักใคร่สรรเสริญของคนรอบข้างอีกด้วย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้